เราอยู่ในเกมมือถือขับรถบรรทุกส่งของนะครับ ตัวเกมยังอยู่ในช่วงอัลฟาอยู่เนาะ อาจจะมีบั๊กนะครับ มีเด้งออก แล้วก็มีแบบกระตุกกระตุกแหลกๆนะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อกันก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่เราสามารถรับได้นะครับ เขายังสอนเราเล่นอยู่ มีเสียงขับรถนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีเสียงเพลงเสียงอะไรเนาะ การตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ย ปุ่มควบคุมก็จะมีลูกศรนะครับ ใช้จอยเล่นได้ด้วยนะ อันนี้จะเป็นพวงมาลัยนะครับ ใครถนัดแบบไหนก็ตั้งแบบนั้นเลย กราฟิกปรับได้สูงสุดจะเป็น High นะครับ เดี๋ยวลองปรับดู เสียงอันนี้คือปรับสุดแล้วนะ อันนี้จะเป็นความหนาแน่นของการจราจรนะครับ แล้วก็นี้เป็นเกียร์เนาะ เขาบอกให้เราเปิดประตูนะครับ ประตูอยู่ตรงไหน ตรงนี้ปะ นี่น่าจะลงจากรถนะครับ อ๋อนี่ไง นี่ไง ใช่ปะ เมื่อกี้เห็นอะไรขึ้น เออ นี่ไง เปิดใส่หน้าตัวเอง โอเค จากนั้นก็โหลดของนะครับ เราลงจากรถก่อนเนาะ แล้วก็มาเปิดท้ายรถนะครับ โอ้ จัดของแบบไม่เป็นระเบียบเลย มี จี พี เอส บอกนะ เป็นเส้นสีแดงนะ อันนี้โทรเรียกช่างซ่อมนะครับ เวลา รถเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆ แล้วก็ จำกัดความเร็วนะครับ แผนที่มีจำกัดความเร็วนะ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราขับอยู่ประมาณ สามสิบ นิดๆ มี power mode นะครับ มี eco mode มี normal mode นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคลัตช์ ตอนนี้มาถึง ปลายทางแล้วนะครับ พอเป็นแบบขับรถส่งของนะครับ เหมือนส่งพัสดุนี่แหละตามบ้านต่างๆนะ พอเราส่งเสร็จก็ไป checkpoint จุดต่อไปนะครับ ถ้าเราโทรเรียกช่างจะเป็นยังไง สองร้อยห้าสิบ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเป็นศูนย์ซ่อมนะครับ เดี๋ยวไปดูเมนูหลักกันนะครับ ว่ามีรถมีอะไรขายบ้าง อันนี้ก็จะเป็นรถทั้งหมดภายในเกมตอนนี้เนาะ สามารถปรับแต่งเครื่องยนต์ได้นะ พวกเกียร์ พวก อ่า ตัวบรรทุกนะครับ สีอะไรต่างๆได้ แล้วก็มีปุ่มเหมือนจะเป็นโหมดเล่นออนไลน์ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอเขาพัฒนาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราเข้ามาใหม่นะครับ สภาพอากาศเป็นฝนตก แล้วก็เป็นกลางคืนละ ไปส่งของให้กับลูกค้าก่อน ตอนนี้เหมือนเราจะเจอปั๊มน้ำมันนะครับ น้ำมันลดไปเปอร์เซ็นต์หนึ่ง กดค้างไว้เป็นการเติมนะครับ ใครเล่นแล้วกระตุกนะครับ ก็ปรับลดลงมาก็ได้ มันก็จะได้ลื่นขึ้นนะครับ ลื่นกว่าเดิมเยอะเลยนะ ปรับมาเป็นมีเดียมนะครับ ตอนเปิดไฟมีอาการแหลกๆนะครับ ตรงนี้มี ที่กั้นรถไฟเหรอ เดี๋ยวเรารอดูแป๊บหนึ่งเนาะ ว่ามันมีรถไฟไหม น่าจะไม่มีนะครับ ตอนนี้น่าจะยังไม่มี สำหรับรถไฟนะ ขึ้นไหวไหม เริ่มอืดละ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะ หรือว่ารอเกมนี้อยู่เนาะ ตอนนี้เปิดให้เล่นแล้วนะ เป็นเวอร์ชันอัลฟา ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า